ที่เขาบอกว่าควรลงทุนในหุ้นระยะยาวเนี่ยมันต้องยาวขนาดไหน GetMoney ฟังแล้ว get เลย หลายๆคนคิดว่าลงทุน หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยคือระยะยาว แต่เอาจริงๆแล้วนักวางแผนการเงินครับเขาบอกว่ามันยังไม่พอครับระยะยาวจริงๆเนี่ยคือ เจ็ด ปีขึ้นไปครับเพราะสถิติจากอดีตเนี่ยชี้ว่าถ้าเกิดเราลงทุนในหุ้น เจ็ด ปีขึ้นไปครับโอกาสขาดทุนเนี่ยแทบเป็นศูนย์เลยถ้าเกิดสมมติว่าเราลงทุนระยะสั้นนะครับราคามันก็อาจจะขึ้น สาม วันอีก ห้า วันต่อมาราคาก็อาจจะลงครับเข้าออกแบบนี้บ่อยๆเหนื่อยเปล่าๆครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายืดเวลาออกไปนะครับเราก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันนิ่งมากขึ้นแล้วก็เห็นพลังของดอกเบี้ยทบต้นมากขึ้นนั่นเองครับสมมุตินะครับว่าเราลงทุนเดือนละ สามพัน บาทผลตอบแทนอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ผ่านไป สาม ปีเนี่ยเราจะมีเงินประมาณแสนกว่าบาทครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลากยาวไปถึง สิบ ปีเนี่ยมันจะกลายเป็น ห้าแสน บาทนะครับทั้งทั้งที่เงินต้นเราเท่าเดิมและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเกิดเราลงทุนผ่านกองทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยนอกจากมันจะช่วยให้เราถึงเป้าหมายทางการเงินได้เร็วมากขึ้นมันยังสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะครับสุดท้ายนะครับความยาวของการลงทุนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันครับไม่มีกฎตายตัวแต่ขอให้เรามีความอดทนและมีวินัยอย่างสม่ำเสมอครับแล้วก็จำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าเราต้องอยู่ในตลาดให้นานพอพร้อมควบคู่กับการประเมินความเสี่ยงไปด้วยนั่นเองครับ